ปิดตำนาน หนึ่งร้อยสิบสอง ปีสถานีรถไฟหัวหินนะครับที่ว่ากันว่าเป็นสถานีรถไฟที่ติดอันดับสวยสุดในประเทศไทยนะสู่ยุคใหม่ของหัวหินครับเกิดอะไรขึ้นอสังหาบริเวณนี้เนี่ยน่าสนใจแค่ไหนยุคใหม่ที่ว่าคืออะไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยงอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับมั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในเกมชวนคุยเรื่องของการปิดตำนานสถานีรถไฟชื่อดังนะครับนั่นคือตัวของหัวหินนั่นเองครับก็เรียกว่าอยู่คู่หัวหินมานานกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ปีเลยนะครับแล้วสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรแต่อย่างใดนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยสถานีรถไฟตรงนครราชสีมาหรือว่าโคราชเนี่ยนะครับก็ปิดตัวไปเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ไม่ได้ว่าไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่เปลี่ยนแปลงใหม่เป็นสถานีตัวใหม่นั่นเองครับซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสถานีรถไฟที่สวยที่สุดของไทยเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าในปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะมีการโยกย้ายเป็นสถานีหัวหินตัวใหม่ครับก็เรียกว่าเปลี่ยนไปแล้วมันดีขึ้นเป็นตัวทางคู่แทนครับซึ่งต้องบอกเลยว่าบรรยากาศของทางหัวหินเนี่ยค่อนข้างแบบร่วมสมัยคลาสสิกมากๆนึกถึงหนังดังๆในอดีตเลยนะครับคำถามคือว่าพอเปลี่ยนเป็นรถไฟทางคู่แล้วเนี่ยเอ้ยมันดีขึ้นอย่างไรบ้างต้องบอกว่าอย่างแรกครับระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยลดลงอย่างโดดเด่นครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวหากเราเดินทางจากกรุงเทพมายังหัวหินนี่นะครับจากเดิมเนี่ยประมาณอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงนะจะเหลือเพียงแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะครับหรือว่ากรุงเทพไปชุมพรนะครับจาก แปด ชั่วโมงเนี่ยเดินทางเหลือเพียงแค่ หก ชั่วโมงเท่านั้นครับและที่หัวหินต้องถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีที่ดินของการรถไฟค่อนข้างเยอะนะครับก็เกินหลักร้อยไร่แล้วก็มีการสัมปทานในทางเครือเซ็นทรัลเครือของสิงห์ครับทั้งตัวสนามกอล์ฟทั้งตัวโรงแรมที่ติดชายหาดนะครับหรือพูดง่ายๆว่าการรถไฟเนี่ยมีบทบาทในฝั่งของหัวหินไม่มากก็น้อยนั่นแหละครับซึ่งช่วงหลังในการรถไฟมีปัญหาเรื่องของติดหนี้นะครับแล้วก็ต้องหาวิธีการที่จะ monetize ตัวที่ดิน asset ของเขาเนี่ยในการชำระหนี้ด้วยนะครับก็เลยมีการเอาที่ดินแปลงสวนเนี่ยมาประมูลกันเยอะครับในกรุงเทพเนี่ยก็ได้แก่ตรงแถว อาร์ ซี เอ นะครับซึ่งหากว่าที่หัวหินเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันแค่ตัวหนึ่งครับคือสนามกอล์ฟหัวหินครับตรงนี้พื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่นะครับมูลค่ากว่า หกพัน ล้านครับที่ตรงนี้เนี่ยในอดีตก็มีคนเช่าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะหมดอายุสัญญาเช่าในปี สองห้าห้าแปด ก็คือหมดไปแล้วนะครับก็คือทางบจ.บุญรอดเบเวอรี่หรือว่าเครือของสิงห์นั่นเองครับก็เรียกเป็นระยะที่มันค่อนข้างประจวบเหมาะนะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงในฝั่งรถไฟจากทางธรรมดาเป็นตัวทางคู่นะครับรวมถึงรถไฟความเร็วสูงที่จะมาในอนาคตอีกด้วยดังนั้นหากมองในฝั่งของการเปลี่ยนแปลงด้านรถไฟอย่างเดียวนะครับทั้งที่ของการรถไฟทั้งตัวรถไฟเนี่ยก็เรียกว่ายกระดับหัวหินไปอีกฉากอีกมิติหนึ่งได้เลยครับหากเทียบนะครับในภาคอีสานเนี่ยจะนึกถึงตัวโคราชนะครับที่เป็นเหมือนฮับนะระหว่างทางเดินทางไปยังจีนไปยังหนองคายด้านบนเป็นระยะที่แบบว่ากำลังเดินทางโดยพอเหมาะพอเจาะเป็นจุดพักรถเป็นจุดเปลี่ยนผ่านเชื่อมโยงได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ถ้ามองถึงภาคใต้ล่ะภาคใต้เนี่ยก็มองเลยว่าหัวหินเนี่ยเป็นหนึ่งในฮับที่น่าสนใจ มากๆครับทางรถไฟเนี่ยก็มาจากกรุงเทพประมาณสามชั่วโมงนะครับหรือว่าขับรถมาก็ประมาณไล่เลี่ยประมาณนี้ครับเอาจริงๆก็เป็นระยะเวลาที่ขับรถได้อย่างสะดวกนะครับทำให้หัวหินเนี่ยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เหมาะมากๆนะครับในการพักผ่อนหย่อนใจสำหรับคนกรุงครับถ้าในอนาคตจะมีเรื่องของสนามกอล์ฟนะฮะแล้วก็พวกศูนย์สุขภาพมูลค่าเนี่ยหลักหลายร้อยล้านครับมีโปรเจกต์ที่เกี่ยวเนื่องกับพวกการท่องเที่ยวนะครับการบริการเข้ามาเช่นโรงแรมนะครับรวมถึงโรงเรียนนานาชาติในอนาคตด้วยนะครับก็เรียกว่าฉากทัศน์ใหม่ของหัวหินเนี่ยได้เห็นกันอย่างแน่นอนครับหากพูดถึงทำเลที่ตั้งของหัวหินแล้วเนี่ยครับต้องบอกเลยว่ามีศักยภาพอย่างมากเลยนะคือเวลาคนกรุงเทพเนี่ยจะเที่ยวก็นึกถึงสองอย่างนะครับไม่ภูเขาก็จะเป็นทะเลนะฮะซึ่งทะเลเนี่ยอันดับต้นๆอันดับท็อปเนี่ยหลายคนจะนึกถึงตัวชลบุรีหรือว่าทางพัทยานั่นเองครับว่าการเดินทางเนี่ยนะครับค่อนข้างไปอย่างง่ายนะครับมีตรงทั้งทางพิเศษมอเตอร์เวย์สนามบินเองเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับก็เรียกว่าจะขับรถไปหรือว่าจะนั่งเครื่องบินไปเนี่ยก็สะดวกทั้งคู่ครับอีกอย่างหนึ่งเป็นโซนนิคมอุตสาหกรรมที่มีมากมายตรงแถบ อี อี ซี อีกด้วยนะครับโปรเจกต์จากทางภาครัฐเนี่ยก็เยอะทำให้พัทยาเองเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นน่าสนใจมากแล้วก็ไม่ไกลกรุงเทพนะครับประมาณสองชั่วโมงก็ถึงแล้วครับและดูในฝั่งของตัวข้างบนก็คือในนครราชสีมาตรงนี้นะครับจะแตกต่างจากทางพัทยานั่นคือเป็นแหล่งคนไทยเป็นหลักเลยเพราะการเดินทางเนี่ยไม่ได้เดินทางง่ายเหมือนกับทางตัวพัทยานะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ชอบทะเลสำคัญเลยนะแบบว่าอากาศดีอาบแดดมาเที่ยวเป็น nightlife อะไรแบบนี้นะครับซึ่งอีกที่หนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันและใกล้กรุงเทพนะครับก็คือตัวหัวหินที่เป็นทะเลครับถ้าขับรถหน่อยเนี่ยก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้วครับสนามบินเองเนี่ยหัวหินก็มีเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าเป็นชาวไทยเป็นสำคัญครับหากเปรียบเทียบในฝั่งของตัวของรายได้นะครับอันดับหนึ่งเนี่ยก็ต้องกรุงเทพมหานครอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันดับสองในภูเก็ตอันดับสามชลบุรีนะครับก็คือรวมไปยังตัวของพัทยาด้วยนะครับอันดับสี่ตัวเชียงใหม่เชียงรายสุราษฎร์นะครับซึ่งประจวบคีรีขันธ์เนี่ยที่เป็นที่ตั้งของหัวหินเนี่ยอยู่ที่อันดับห้านะครับก็เรียกว่าพอๆกันเลยแต่ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมีสัดส่วนที่น้อยมากก็คือมีเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับกล่าวคือว่าเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวนะครับในมุมของรายได้เนี่ยก็ประมาณสามสิบห้าอันดับหกนะครับแต่ว่าถ้าลึกจริงๆเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติถือว่าน้อยมากๆครับคนไทยอย่างเดียวเงินคนไทยทั้งนั้นครับซึ่งหลายคนจะชอบเปรียบเทียบหัวหินกับทางพัทยานะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันมีความแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับคือพัทยาเนี่ยจะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะที่มีชื่อเสียงนะครับในฝั่งของชาวต่างชาติเรื่องของ night life เรื่องของการ entertainment นะครับแต่หัวหินเนี่ยนอกจากจะเป็นทะเลแล้วเนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่เป็นเชิงประวัติศาสตร์ของไทยเราอีกด้วยรวมถึงมีความเงียบสงบกว่าแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างน้อยกว่าเป็นชาวไทยเป็นหลักนะครับก็เลยเหมาะกับการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงของครอบครัวนั่นเองครับทำให้ที่ท่องเที่ยวแถวนี้เนี่ยก็เป็นพวกสวนน้ำนะครับที่จับกลุ่มครอบครัวหรือว่าคาเฟ่จับกลุ่มคนไทยและถึงแม้ว่าคนท่องเที่ยวอาจจะน้อยกว่าพัทยานะครับแต่ spending เนี่ยหรือว่าเม็ดเงินที่มาจับจ่ายที่นี่เนี่ยไม่น้อยครับเพราะครอบครัวเนี่ยถือว่าแหมมีตังค์เยอะเลยครับซึ่งตัวเลขเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับนั่นคือในช่วง weekend หรือว่าช่วงวันหยุดยาวนักขัตฤกษ์เนี่ยนะจะมีคนจองโรงแรมเนี่ยเต็มแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือหาที่พักเนี่ยไม่ง่ายเลยครับแต่วันธรรมดาเนี่ยจะมีพื้นที่เหลือเยอะหน่อยนะเพราะว่าคนไทยก็ต้องทำงานนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยในภาพเดิมๆของหัวหินก็คือว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยรวมถึงอสังหาหัวหินเนี่ยก็จะเป็นคนที่ซื้อคือคนไทยเป็นหลักครับบางคนก็ซื้อเป็นที่พักตากอากาศบางคนก็ซื้อเป็นคอนโดเอาไว้ลงทุนหรือว่ามาเที่ยวมาอยู่เองครับ ซึ่งตัวเลขคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ supply ทั้งหมดนี่นะครับคนไทยเป็นผู้ซื้อครับก็แปลว่าทุกอย่างนะขายคนไทยเป็นหลักนั่นเองแต่หากที่ฝั่งของตัวราคาเนี่ยก็ยังถือว่าราคาถูกกว่าในฝั่งของตัวพัทยาหรือว่าทางภูเก็ตแต่ภูเก็ตเนี่ยจะจับกลุ่มคนละกลุ่มกันแล้วก็คือท่องเที่ยวต่างชาติเป็นสำคัญคนกรุงเทพไปยากนิดนึงนะครับถ้าขับรถนะคือไม่ได้ต้องนั่งเครื่องอย่างเดียวแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีอีเวนต์อันนึงก็คือคนรัสเซียนั่นเองนะครับได้มีการกระจายนะมาซื้ออสังหาในแถบของหัวหินมากยิ่งขึ้นครับหลายคนก็จะทราบว่าเออคนรัสเซียจะชอบอยู่แถวพัทยานะครับแล้วก็ทางภูเก็ตนะแต่ด้วยหัวหินเนี่ยราคามันย่อมเยาวกว่านะครับแล้วมันก็มีเอกลักษณ์บางอย่างที่ไม่เหมือนที่อื่นนะความสงบนะครับทำให้เริ่มมี demand ของรัสเซียเนี่ยเข้ามาในหัวหินมากเช่นเดียวกันครับต่อไปนะครับถ้าหากพูดถึงตัว supply ตัวของคอนโดมิเนียมในตลาดของหัวหินเนี่ยแล้วก็เขาเต่านะครับคือเขาเต่าเนี่ยก็จะลงจากหัวหินหน่อยนะครับหาดก็จะมีความสงบมากขึ้นครับดูจากเทรนด์แนวโน้มแล้วเนี่ยจะเห็นภาพว่าอุปสงค์อุปทานเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอัตราการขายก็เติบโตขึ้นไปด้วยนะครับก็แสดงว่าหัวหินเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างจริงครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องเป็นชาวไทยนะครับแต่ว่าถ้าจะมี demand จากต่างชาติเข้ามาเนี่ยก็คงจะเติบโตอย่างเห็นได้ชัดเลยครับถ้าพูดในภาพใหญ่จะเห็นภาพว่าหัวหินเนี่ยจะมีความโดดเด่นนะครับเหมือนเอาสองสิ่งระหว่างทางพัทยากับทางเขาใหญ่เนี่ยนะครับมาปนๆกันนะก็คือเหมือนเขาใหญ่ตรงที่ว่ามีรถทางรถไฟนะครับเป็นที่ท่องเที่ยวที่แบบมาหย่อนใจตากอากาศของชาวไทยและได้ความเป็นทะเลเหมือนกับทางพัทยานั่นเองแต่ความลงตัวกันแบบนี้ทำให้เกิดมิติใหม่นะครับโมเดลใหม่ที่แบบไม่ได้ซ้ำใครนะทั้งในฝั่งของทางเขาใหญ่และก็ทางพัทยานั่นคือตัวของ wellness นั่นเองเอาจริงเนี่ยเทรนด์ wellness ก็เริ่มเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดนะครับและไทยเราเองก็เป็นโดดเด่นใน wellness ด้วยทำให้หัวหินนะครับเป็นเหมือนที่ชาร์จไฟนะครับสำหรับคนกรุงนะครับและเริ่มเห็นได้ชัดว่าโครงการอสังหาสมัยใหม่ในหัวหินนะครับก็จะจับมือกับทางพันธมิตรเกี่ยวกับเรื่องของ wellness ด้วยครับก็เรียกว่าเพิ่มจุดขายนะครับไม่ใช่แค่ซื้อเที่ยวทะเลก็จบไปเนี่ยว่าเออซื้อเที่ยวทะเลมาชาร์จแบตนะครับมา wellness ดูแลสุขภาพทรีทเมนต์กันไปด้วยกันครับก็เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยนักพัฒนาอสังหาก็เริ่มรุกตลาดหัวหินกันมากขึ้นนะครับอย่างเช่นชาญอิสระเองก็เข้ามาเหมือนกันครับเปิดโครงการชื่อว่าชาซ่าหัวหินนะครับมูลค่าเนี่ยหลัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวเพราะถ้าดู character ของหัวหินแล้วนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอย่างเดียวในฝั่งของต่างชาติก็มีเหมือนกันนะแต่จะมาแบบพักร้อนระยะยาวนะครับหรือว่ามาเกษียณที่นี่เลยครับเพราะว่าด้วยความเป็นทะเลอากาศอบอุ่นอาหารอร่อยแถมมีความสงบมากกว่าทางพัทยาบอกกันอยู่ยาวราคาก็ดีกว่านั้นการมาเกษียณของชาวต่างชาติก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่สำคัญเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรามี service บริการเกี่ยวกับ wellness ดูแลสุขภาพเนี่ยมันก็จะครบวงจรครับเพื่อนๆจะได้เห็นว่าแต่ละทำเลเนี่ยก็จะมีการคัดกรองนะครับแล้วก็สร้าง positioning ของตัวเองอย่างชัดเจนนะครับพัทยาเนี่ยก็เต็มที่เลย entertainment เมามันหัวหินเนี่ยก็จะเงียบๆแล้วก็มา retire ที่นี่ครับก็เรียกว่าทำเลเนี่ยเตะตานักพัฒนาอสังหาหลายที่นะครับรวมถึงตัว Origin ด้วยนะก็ไปเปิดอสังหาที่ทางหัวหินครับต้องบอกเลยว่ากลุ่มท่องเที่ยวของไทยยังคงเข้มแข็งนะครับเป็นสิ่งที่หลายคนก็อยากจะเข้ามาพักสักครั้งหนึ่งครับในอดีตนะครับโครงสร้างของไทยเนี่ยก็เอ็นเอียงไปทางฝั่งตะวันออกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าไม่แน่นะครับในอันหลังๆเนี่ยอาจจะมุ่งมายังภาคใต้มากยิ่งขึ้นก็ได้ถ้าภาคใต้เจริญภาคใต้บูมเนี่ยนะครับหัวหินที่เป็น hub ตรงกลางนี้น่าจะบูมจะเจริญไปด้วยกันครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามที่ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายที่นั้นกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ